สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนพากินนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และชาว YouTube ทั่วโลกด้วยนะครับเรามาดูเมนูนี้กันครับเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะทำตามได้ง่ายนะครับเป็นเมนูกุ้งผัดพริกเกลือนะครับกุ้งผัดพริกเกลือวันนี้นะครับเราจะใช้กุ้งขาวนะครับตัวเต็มนะครับนะประมาณไม่ถึงเกรด A หรอกครับจะอยู่ประมาณเกรด B นะครับหรือเกรด C เนาะก็อยู่ประมาณสัก3นิ้วครึ่งนะครับตัวใหญ่นะครับพอสมควรนะครับเราจะใช้ทั้งหมด500 กรัมนะครับเรามาดูขั้นตอนแรกเลยครับวิธีการเตรียมกุ้งนะครับคือเราใช้กรรไกรนะครับตัดตรงส่วนปากนะครับและส่วนตาออกนะครับจากนั้นนะครับไล่เลาะตัวขากุ้งนะครับที่อยู่ภายใต้ตัวกุ้งเนี่ยออกให้หมดนะครับโดยใช้กรรไกรนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆนะครับไล่เลาะจนหมดแล้วจากนั้นพลิกตัวกุ้งขึ้นมาครับใช้กรรไกรนะครับเลาะกลางหลังกุ้งออกนะครับจนสุดปลายหางนะครับจนสุดปลายหางเลยนะเพื่ออะไรนะครับเพื่อเวลาเรานำไปทอดแล้วเนี่ยตัวกุ้งเขาจะมีความน่าทานนะครับแบบนั้นแล้วก็จะทำให้ตัวกุ้งเนี่ยเขาเปิดออกด้วยนะครับ วิธีการนี้เองเนี่ยเราก็จะดึงหางนะครับตรงส่วนหางที่มีความแหลมคมเนี่ยออกด้วยเช่นกันนะครับเมื่อทานไปแล้วจะได้ไม่ตำปากบางท่านนะครับเมนูกุ้งผัดพริกเกลือเนี่ยส่วนใหญ่บางท่านจะทานทั้งตัวเลยนะครับจะทานแบบตัวที่ยังกรอบๆอยู่แบบนั้นด้วยนะครับทั้งเปลือกทั้งตัวกุ้งเลยแบบนั้นนะครับเนาะก็น้อยนะครับที่จะเลาะเอาตัวเปลือกกุ้งออกนะครับเพราะว่าเมนูนี้เองเนี่ยจะนำกุ้งไปทอดนะครับทอดจนกรอบนะครับในระดับหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อเรานะครับจัดการเรื่องของ ตัวกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดปากเรียบร้อยแล้วนะครับใช้กรรไกรนะครับตัดขากุ้งออกเรียบร้อยแล้วนะครับคางกุ้งออกเรียบร้อยแล้ว ใช้กรรไกรเลาะกลางหลังออกเรียบร้อยแล้วนำตัวไม้จิ้มฟันนะครับมาเลาะ เส้นนะครับเส้นกระเพาะอาหารนะที่อยู่กลางลำตัวกุ้งนะครับตั้งแต่หัวเนี่ยจนสุดหางกุ้งเนี่ยออกด้วยนะครับแล้วก็นำไม้จิ้มฟันเนี่ย เลาะกระเพาะกุ้งนะครับที่อยู่ตรงส่วนหัวเนี่ยออกด้วยเช่นกันนะครับก็จะทำให้สะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับนะอันนี้เราก็จะใช้ทั้งหมดนะครับ500 กรัมนะครับเป็นกุ้งขาวนะครับตัวไม่ใหญ่มากนะครับประมาณเกรด B เกรด C นะครับก็ถือว่าใช้ได้ในระดับที่พอขายนะครับหรือทำขายได้นะครับเราใช้ตัวกุ้งเนี่ย500 กรัมนะครับแต่ว่าเสิร์ฟนี้เองเนี่ยเราจะทำทั้งหมด1เสิร์ฟนะครับแปลว่า1เสิร์ฟเองเนี่ยจะใช้วัตถุดิบอยู่ประมาณ 500 กรัมบวกเครื่องปรุงลงไปเนี่ยอีกประมาณ30
ทิ่มประมาณข้อไหนครับข้อสาม
กรัมนะครับเพราะเครื่องปรุงอื่นๆเนี่ยก็จะมีแค่ต้นหอมนะครับแล้วก็พริกจินดานะครับที่ซอยแล้วก็ตัวกระเทียมนะครับเท่านั้นเองนะก็ประมาณจานนี้เนี่ยอยู่ประมาณ
เอางี้เดี๋ยวหมีไปทำเดี๋ยวหมีเก็บส่วนนี้ไว้ เก็บส่วนที่แย่ที่สุดให้ผม
ครึ่งกิโลก็คือ500 กรัมนะครับจานนี้เนี่ยอยู่1 เสิร์ฟเนี่ย
เขาไม่กินกันเขาไม่กินกัน ใช่ใช่เขากิน
ตกต้นทุนแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 230 บาทนะครับก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปทำขายนะครับหรือว่าไปทำกินในครอบครัวเนี่ยก็ประเมินต้นทุนได้เลยเพราะว่าใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะครับกระเทียมวันนี้นะครับเราจะใช้100 กรัมนะครับต่อ1เสิร์ฟนะครับพริกจินดาแดงนะครับหั่นซอยนะครับ30 กรัมนะครับต่อ1เสิร์ฟนะก็ อยู่ประมาณนี้แหละครับนะรวมๆแล้วเนี่ยก็จะ อยู่ประมาณ600 กรัมนะครับบวกลบประมาณนั้นนะครับเมื่อผัดออกมาแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเล็กลงนะเพราะเดี๋ยวกระเทียมเราเนี่ยก็จะมาปอกเปลือกนะครับล้างให้สะอาดนะครับแล้วหั่นซอยเล็กๆนะครับนะหรือว่าสับละเอียดแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นกระเทียมนะครับแล้วก็พริกจินดาแดงนะวันนี้เราจะใช้กุ้งทั้งหมด2 กิโลกรัมนะครับ ต่อ4เสิร์ฟนะครับต่อ4เสิร์ฟในวันนี้เนาะก็จะใช้หลักๆเลยวัตถุดิบหลักก็มีกระเทียมมีพริกนะครับมีต้นหอมมีกุ้งนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการทำกุ้งแบบชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับตัดปากออกนะครับหลังจากนั้นไล่เลาะตรงคางกุ้งลงไปนะครับตัดขาออกจนหมดนะครับจากนั้นเองเนี่ยเราก็เลาะกลางหลังตัวกุ้งออกนะครับจนถึง ปลายนะครับจนถึงปลายหางเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็นำ ตัวกุ้งเองเนี่ย เลาะเส้นกระเพาะอาหารนะครับที่อยู่กลางหลังออกแล้วก็ตรงส่วนหัวเนี่ยออกนะครับเพื่อความสะอาดเนาะจากนั้นนะครับ ให้นำกุ้งเนี่ยไปล้างนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวกุ้งเองเนี่ยเขาก็จะมีความคาวในแบบของความเป็นตัวเขาอยู่แล้วนะครับบางท่านบอกว่าอยากล้างแป้งมันนะครับอยากล้างแป้งมันได้นะครับนำไปล้างแป้งมันได้นะครับเอาไป แกว่งล้างกับแป้งมันเพื่อลดความคาวได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ใดๆแล้วเนี่ยผมมองว่าวิธีการนี้เองเนี่ยอาจ จะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากุ้งเนี่ยไปชุบแป้งแล้วก็ทอดนะครับความคาวเนี่ยก็จะไปกับความร้อนนะครับที่ผ่านการทอดแล้วเพราะถ้าเป็นเมนูต้มเนี่ยก็แนะนำว่าให้เอาไปล้างนะครับเช่นต้มยำหรือว่าเป็นพวกเมนูต้มต่างๆเนี่ยความคาวของกุ้งเขาก็จะยังมีอยู่นะครับอันนี้เป็นวิธีการหั่นกระเทียมซอยนะครับหรือว่าสับกระเทียมอย่างละเอียดนะครับนะก็ใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับต่อหนึ่งเสิร์ฟเราใช้100 กรัมนะครับเดี๋ยวเมื่อเวลาเราเอาไปเจียวนะครับจนเขามีสีเหลืองทองแล้วเนี่ยก็ ปริมาณของตัวกระเทียมเจียวเนี่ยก็จะลดลงนะครับหดลงเล็กลงเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหั่นกระเทียมซอยนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณนะครับเท่าที่ จำเป็นเนาะนะครับแบบนั้นนะครับอย่าใช้มากจนเกินไปเพราะว่ากลิ่นของกระเทียมเนี่ยก็จะกลบความหอมของกุ้งได้นะครับ เริ่มนะครับวิธีการทอดกุ้งคือใช้แป้งอเนกประสงค์นะครับสำหรับชุบทอดนะครับตักลงใส่นะครับภาชนะที่มีกุ้งทั้งหมด3ช้อนโต๊ะนะครับทั้งหมด3ช้อนโต๊ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราใช้ เครื่องปรุงนะครับเพิ่มเติมนะครับก็คือ ซอสฝาเขียวนะครับซีอิ๊วขาวนะครับเพิ่มเติมลงไปนะครับในการหมักกุ้งเนาะอันนี้ทำไมถึงเราต้องปรุงด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปรุงเพื่อเพิ่มรสชาติของกุ้งเนี่ยเวลาผัดออกมาแล้วจะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามสูตรเนี่ยก็คือ ซีอิ๊วขาวนะครับ1ช้อนชานะครับต่อกุ้ง500 กรัมแล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ2ช้อนชาต่อกุ้ง500 กรัมนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันกับตัวแป้งนะครับจากนั้นตั้งกระทะนะครับเอา กุ้งนะครับลงไปทอดนะครับทำไมถึงบอกว่าเอาลงไปทอดได้เลยนะครับน้ำมันเนี่ยร้อนสักระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับร้อนมากนะครับอยู่ในระดับกลางๆเอากุ้งลงไปทอดได้เลยเพราะถ้าน้ำมันร้อนจัดอันนี้คือปัญหานะครับเพราะถ้าน้ำมันร้อนจัดเนี่ยกุ้งเขาจะไหม้เลยนะครับเพราะว่าตัวกุ้งเองเนี่ยเปลือกเขาเนี่ยเป็นแคลเซียมนะครับเมื่อโดนกับความร้อนแล้วเนี่ยจะทำให้ไหม้ได้เร็วมากๆนะครับเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยเขาก็จะพอดีนะครับพอดีกับตัวกุ้งเองเนี่ยเขาก็จะสุกพอดีคนสัก 2-3 ครั้งเนี่ยก็เอายกขึ้นนะครับทำไมถึงบอกว่าเอายกขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเราจะทอดกุ้งทั้งหมด2ครั้งนะครับเราจะทอดกุ้งทั้งหมด2ครั้งนะครับพอเรากุ้งลงเสร็จเรียบร้อยนะครับให้นำตะหลิวเนี่ยพลิกตัวกุ้งเลยใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะครับใช้น้ำมันปาล์มในการทอดเนาะเดี๋ยวเราตักขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเราจะไม่ให้กุ้งสุกเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยว สะเด็ดน้ำมันสักระยะหนึ่งนะครับรอน้ำมันให้เย็นลงนะครับจากนั้นเรามาตั้งเตาทอดกุ้งอีก1รอบนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเตรียมกุ้งสำหรับเมนูกุ้งทอดกระเทียมนะครับ สำหรับเมนูกุ้งทอดกระเทียมเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะแต่มันดูเป็นเมนูง่ายๆนะครับเป็นเมนูง่ายๆไม่ได้ยากอะไรนะครับหรือไม่ได้มีกระบวนการวิธีการทำที่ยุ่งยากนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการทำกุ้งหรือว่าการเตรียมกุ้งที่เป็นวัตถุดิบหลักของเราเนี่ยก็ถือว่าใช้เวลานะครับเพราะว่าต้องทอดกุ้งจำนวน2รอบทำไมเราต้องทอดกุ้งจำนวน2รอบเพราะว่า วิธีการผัดพริกเกลือเนี่ยเราจำเป็นจะต้องให้วัตถุดิบหลักทั้งหมดนะครับหรือว่าวัตถุดิบของเราทั้งหมดเนี่ยแห้งนะครับเพื่อความอร่อยเนาะเรามาปรุงส่วนผสมนะครับสำหรับเป็นน้ำปรุงซอสของเรานะครับได้แก่น้ำตาลทรายนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับซอสปรุงรสนะครับฝาเขียวนะครับ ของภูเขาทองนะครับ1ช้อนโต๊ะนะ มีเกลือนะครับครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็พริกไทยป่นนะครับเป็นพริกไทยขาวนะครึ่งช้อนชาเช่นกันนะครับก็เป็นวัตถุดิบสำหรับในการปรุงนะครับการปรุงตรงนี้เองเนี่ยเราจะใช้ปรุงนะครับตัวเสิร์ฟนี้เนี่ยทั้งหมด500กรัมนะครับสำหรับ1เสิร์ฟเนาะก็ เสิร์ฟนี้500กรัมเนี่ยจะได้กุ้งนะครับต่อ1จานเนี่ยอยู่ประมาณ 14-15 ตัวนะครับเพราะว่ากุ้งของเราไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับจะอยู่ประมาณ 14-15 ตัวต่อ1เสิร์ฟนะครับคือ500กรัมนะครับแบบนั้นเนาะก็ ตกเฉลี่ยแล้วเนี่ย จานนี้นะครับต่อเมนูเนี่ยตกอยู่ที่230 บาทนะครับก็ถือว่าเอาไปต่อยอดได้นะครับสำหรับหลายๆท่านเนี่ยที่จะไปทำขายนะครับก็เอาไปคิดเป็นราคาตัวเลยก็ได้นะครับเนาะแบบนั้นเนาะอันนี้ก็ทอดกุ้งแล้วเรียบร้อยนะครับมีส่วนผสมคือพริกซอยนะครับต้นหอมซอยนะครับกระเทียมสับนะครับแล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็ตัวกุ้งเรามาดูกุ้งกันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นกุ้งที่เราตั้งน้ำมันจนร้อนนะครับแล้วก็นำกุ้งลงไปทอดอีก1รอบนะครับเป็นการทอดรอบที่2นะครับตั้งน้ำมันอย่างร้อนเลยครับอย่างร้อนอย่างแรงเลยนะครับเร็วๆนะครับเอาลงปุ๊บเราต้อง คนเลยครับทันทีนะครับเพื่อเราให้ต้องการให้ตัวหนังกุ้งเนี่ยเขาสะดุ้งนะครับต้องการให้ตัว แคลเซียมนะครับที่เป็นเปลือกกุ้งเขาเนี่ย สะดุ้งน้ำมันนะครับให้มีความกรอบนะเพราะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่า บางคนบางท่านเนี่ยเขาทานเมนูนี้เองเนี่ยแบบทั้งตัวเลยนะครับเพราะว่ามีความกรอบนะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตัวพริกเกลือเนี่ยเขาก็จะเคลือบตัวกุ้งด้านนอกอยู่แล้วนะครับเลยทำให้เวลาทานเนี่ยทานแบบทั้งตัวได้เลยนะครับเรามาดูวิธีการผัดนะครับเรามาดูวิธีการผัดนะครับวิธีการผัดคือตั้งน้ำมันนะครับใส่น้ำมันในกระทะนะครับ2ช้อนโต๊ะจากนั้นนะครับนำกระเทียมนะครับที่เราสับละเอียดนะครับลงไปเจียวนะครับ สับกระเทียมเอากระเทียมลงไปผัดนะครับอย่างเบามือนะครับแล้วก็ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะครับอยู่ในขั้นตอนการอ่อนนะครับเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงแล้วเนี่ยกระเทียมจะไหม้ทันทีนะครับแล้วยิ่งเราใช้กระทะแบบจีนแล้วเนี่ยจะทำให้กระเทียมที่เรานำไปผัดเนี่ยมีความไหม้อย่างเร็วมากๆนะครับเพราะว่าตัวกระทะเหล็กเนี่ยเขาจะสัมผัสความร้อนเร็วนะครับแบบนั้นเนาะนำกระเทียมไปผัดกับน้ำมันนะครับจนมีสีเหลืองทองนะครับนำกระเทียมไปผัดกับน้ำมันจนมีสีเหลืองทองแล้วจากนั้นเองเนี่ยเราค่อยตักนะครับหรือว่าเทน้ำมันเนี่ยออกจากตัวกระเทียมนะครับแต่ว่าตัวกระเทียมของเราเนี่ย ด้วยความที่ บางท่านนะครับที่สับกระเทียมเนี่ยบางท่านก็อาจจะไม่ได้ถี่ถ้วนมากนะครับไม่ได้สับกระเทียมอย่างละเอียดนะครับก็อาจจะทำให้เวลาเรานำมาเจียวแล้วเนี่ยตัวกระเทียมจะเห็นได้ชัดเลยว่าชิ้นใหญ่มากจนเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรา สับกระเทียมแล้วเนี่ยควรจะสับอย่างละเอียดนะครับควรจะสับอย่างละเอียดเนาะนะครับเพื่อให้เวลาผัดนะครับตัวเมนูกุ้งทอดพริกเกลือแล้วเนี่ยทำให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นนะครับเติมตัวพริกลงไปนะครับตัวพริกลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเติมเครื่องปรุงนะครับกับตัวกุ้งลงไปเนาะผัดให้เข้ากันนะครับแล้วก็ จะเป็นอันเสร็จนะครับแบบนั้นนะจริงๆแล้วขั้นตอนการเตรียมเครื่องปรุงนะครับหรือว่าขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบหลักเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนาะเพราะว่าวิธีการในการทำกุ้งก็ดีนะครับหรือว่าการเตรียมวัตถุดิบหลักก็ดีเนี่ยมันจะเน้นไปที่เรื่องของการทอดกุ้งมากกว่านะครับเพราะว่าการทอดกุ้งเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะเราจะทอดทั้งหมด2รอบนะครับเพื่อให้ตัวกุ้งเนี่ยมีความกรอบเนาะนะครับเมนูนี้จะเป็นเมนูที่ไม่แฉะนะครับจะเป็นเมนูที่ไม่แฉะจะต้องเป็นเมนูที่แห้งนะครับแล้วเวลาเมื่อตักเสิร์ฟแล้วเนี่ยจะมีความกรอบของตัวกระเทียมเจียวนะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำนะครับหลังจากใส่กุ้งแล้วเราใส่เครื่องปรุงลงไปเปิดไฟแรงนะครับใช้ไฟแรงนะแล้วก็รีบคนนะครับให้ตัวกุ้งเนี่ยเข้ากับ น้ำซอสนะครับที่เราปรุงเนาะน้ำซอสของเราก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีน้ำตาลทรายนะครับมีซอสหอยมีเกลือมีพริกไทยนะครับ มีซอสปรุงรสเนาะ จากนั้นนำต้นหอมของเราเนี่ยใส่ลงไปจากนั้นยกขึ้นได้เลยนะครับรีบปิดไฟแล้วยกขึ้นได้เลยนะครับพร้อมตักเสิร์ฟนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูนะครับกุ้งทอดพริกเกลือนะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเพราะว่าเมนูกุ้งทอดพริกเกลือเนี่ยเด่นเลยคือตัวกุ้งนะครับการทำกุ้งให้สะอาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักของเมนูนี้นะครับแล้วส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถแต่งเติมเพิ่มเข้าไปบางท่านบอกว่าอุ๊ยฉันชอบให้ใส่ รากผักชีซอยด้วยได้ครับได้ครับเราก็ใส่พร้อมกันกับตัวพริกเลยนะครับหลังจากที่เรา ผัดตัวกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่พริกลงไปแล้วใส่รากผักชีลงไปผัดด้วยนะครับแบบนั้นเนาะก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับนะเรามาดูอีกสักกระทะหนึ่งครับกระทะนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับก็คือมีความแห้งของกระเทียมนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะอันนี้ดีมากนะครับแล้วก็ใส่ตัวพริกลงไปนะครับจากนั้นนำกุ้งลงไปผัดเพิ่มเติมนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเติมเครื่องปรุงลงไปนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยเราจะใช้ไฟที่ค่อนข้างกลางนะครับอยู่ในมาตรฐานไฟกลางนะเพราะจริงๆแล้วเมนูกุ้งทอดพริกเกลือเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ไฟแรงนะจริงๆแล้วนะครับนำทุกอย่างลงไป ผ่านความร้อนบนกระทะเนี่ยแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเพราะเราต้องการให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันโดยการผ่านความร้อนนะครับ เร่งไฟแรงเลยนะครับถ้าบอกว่าท่านไหนที่ผัด เมนูกุ้งผัดพริกเกลือหรือว่าทอดพริกเกลือแล้วเนี่ยมีความแฉะเนี่ยถือว่าผิดนะครับถ้าผัดแล้วหรือว่าทอดแล้วเนี่ยมีความแฉะเนี่ยถือว่าผิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเมนูกุ้งผัดพริกเกลือหรือว่าเมนูกุ้งทอดพริกเกลือตรงนี้เองเนี่ยจะต้องมีความแห้งนะครับจะต้องมีความแห้งและทุกอย่างจะต้อง เสร็จในกระทะเดียวกันนะครับ บางท่านนะครับบางร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะทอดกุ้งต่างหากทำพริกเกลือต่างหากผมบอกเลยว่าจะไม่มีความเข้ากันเลยนะครับเมนูกุ้งผัดพริกเกลือหรือทอดพริกเกลือจะไม่เข้ากันเลย จะมีความจืดของกุ้งแล้วก็จะได้รสสัมผัสจากการปรุงน้ำซอสต่างหากอันนี้ผิดมากนะครับไม่ถูกต้องทุกอย่างจะต้องจบบนกระทะนะครับในที่เดียวกันนะครับทุกอย่างจะต้องมา mix รวมกันนะครับในท้ายที่สุดเนาะอันนี้ก็เป็นเมนูกุ้งทอดพริกเกลือนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะคลุกเคล้านะครับตัวพริกเนี่ยเราก็ตักคลุกข้าวได้อร่อยนะครับตัวกุ้งเองเนี่ยก็สามารถทานได้ทั้งตัวเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าอร่อยอร่อยมากๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะวันนี้ก็ช่องหมีอ้วนพากินนะครับพามาทำ สูตรอาหารจีนนะครับกุ้งทอดพริกเกลือนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เอาไปทำต่อยอดนะครับทำกินทำขายได้นะครับแล้วก็ต้นทุนไม่สูงนะ คิดคอร์สออกมาแล้วเนี่ยก็สมเหตุสมผลสำหรับ1เสิร์ฟนะครับก็น่าทานมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหมีอ้วนพากินด้วยนะครับท่านไหนที่ชอบสูตรอาหารนะครับหรือว่าชอบสูตรอาหารจีนก็ติดตามนะครับในช่องได้เลยนะครับหรือว่าท่านไหนที่ชอบสูตรอาหารอื่นๆนะครับใครที่อยากจะแนะนำสูตรอาหารเมนในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหมีอ้วนพากินสวัสดีครับ